ทำหน้าปลาแห้งค่ะ กินกันเนาะอร่อยค่ะ ขั้นตอนอันนี้ทำหน้าไว้หลายๆวันนะคะ เราก็เอามาทานได้เนาะ นะคะ หน้าปลาแห้งของเรา วันนี้เราก็ เมนูขนมหวานนะคะ <laughs> เป็นหน้าปลาแห้งค่ะ นะคะ หรือว่าปลาค้อที่ย่างแล้ว เราเอามาย่างให้หอมๆหอมปลาย่างนะคะ เราจะมาทำขนมกันเนาะนะคะ เพื่อนๆ มันก็วิธีขั้นตอนการทำของบางท่านก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ พี่เล็กจะ ทำอย่างนี้นะคะหน้าปลาแห้งนะคะ แต่ว่าของเราของพี่เล็กนี่จะใส่แต่ปลาอย่างเดียวนะคะ ไม่ปนมะพร้าว <laughs> อันนี้จะ เคี่ยวนะคะเคี่ยว ขั้นตอนอันนี้ทำหน้าไว้หลายๆวันนะคะ เราก็เอามาทานได้เนาะ นะคะ หน้าปลาแห้งของเรา ขั้นตอนอันนี้ทำหน้าไว้หลายๆวันนะคะ เราก็เอามาทานได้เนาะ นะคะ หน้าปลาแห้งของเราทานนะคะ ต้องใช้ตำอย่างเดียวเนาะ นึกถึง มันจะมีเคล็ดลับคล้ายๆกันนะคะเคล็ดคล้ายๆนะคะ ที่บ้านเรามีปลาเยอะนะคะ เอามาจากสุพรรณค่ะ เอามาจากสุพรรณนะคะ ตัวใหญ่ๆเลย <laughs> ปลาค้อปลาเกลือนะคะ แล้วเราก็เอามาทำ อันนี้เราก็ตำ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  ตำเรื่อยๆนะคะ อันนี้วิธีโบราณค่ะ ให้มันเป็น จะรู้สึกว่ามันจะฟูๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ สังเกตเวลาเพื่อนๆไปทานนะคะ หรือว่าปลาค้อที่ย่างแล้ว เราเอามาย่างให้หอมๆหอมปลาย่างนะคะ เราจะมาทำขนมกันเนาะ เดี๋ยวทำเสร็จก็อัปเดตให้ดูนะคะ ขั้นตอนอันนี้ทำหน้าไว้หลายๆวันนะคะ เราก็เอามาทานได้เนาะ นะคะ หน้าปลาแห้งของเรา อันนี้เราก็ตำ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  ตำเรื่อยๆนะคะ อันนี้วิธีโบราณทำหน้าปลาแห้งค่ะ กินกันเนาะอร่อยค่ะ หน้าปลาแห้งของเรา หน้าปลาแห้งแท้ๆเนาะ หน้าปลาแห้งแท้ๆค่ะ <laughs> เพื่อนๆ อร่อยค่ะ อร่อยทานนะคะ ต้องใช้ตำอย่างเดียวเนาะ นึกถึงมันจะมีเคล็ดลับคล้ายๆกันนะคะเคล็ดคล้ายๆนะคะ ที่บ้านเรามีปลาเยอะนะคะ เอามาจากสุพรรณค่ะ เอามาจากสุพรรณนะคะ ตัวใหญ่ๆเลย <laughs> ปลาขอปลาเกลือนะคะ แล้วเราก็เอามาเพื่อนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ เพื่อนๆ มันก็วิธีขั้นตอนการทำของบางท่านก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ พี่เล็กจะทำอย่างนี้นะคะ <laughs> ตำให้มันแตกให้มันนิ่มนะปลาแห้งนะคะ แต่ว่าของเราของพี่เล็กนี่จะใส่แต่ปลาอย่างเดียวนะคะ ไม่ปนมะพร้าว <laughs> อันนี้จะเคี่ยวนะคะเคี่ยวนะคะ เนี่ยค่ะ พี่เล็กใช้วิธีโบราณนะคะ ย่างเสร็จแล้วเราก็มาตำกัน อยู่ทานได้เป็นอาทิตย์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆกันกับการทำหมูหย่องเนาะหมูหย่องเขาก็เอามาทุบเหมือนกันนะคะ เพื่อให้เกิดความฟูความนิ่มนะ หมูหย่องก็เหมือนกัน ขั้นตอนอันนี้ทำหน้าไว้หลายๆวันนะคะ เราก็เอามาทานได้เนาะ นะคะ หน้าปลาแห้งของเรา หน้าปลาแห้งนะคะ แต่ว่าของเราของพี่เล็กนี่จะใส่แต่ปลาอย่างเดียวนะคะ ไม่ปนมะพร้าว <laughs> อันนี้จะ เคี่ยวนะคะเคี่ยวอยู่ทานได้เป็นอาทิตย์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่บ้านเรามีปลาเยอะนะคะ เอามาจากสุพรรณค่ะ เอามาจากสุพรรณนะคะ ตัวใหญ่ๆเลย <laughs> ปลาขอปลาเกลือนะคะ แล้วเราก็เอามาวันนี้เราก็ เมนูขนมหวานนะคะ <laughs> เป็นหน้าปลาแห้งค่ะ ค่ะให้มันเป็น จะรู้สึกว่ามันจะฟูๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ สังเกตเวลาเพื่อนๆไปทานนะ อันนี้เราก็ตำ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  ตำเรื่อยๆนะคะ อันนี้วิธีโบราณค่ะให้มันเป็น จะรู้สึกว่ามันจะฟูๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ สังเกตเวลาเพื่อนๆไปทานนะวันนี้เราก็ เมนูขนมหวานนะคะ <laughs> เป็นหน้าปลาแห้งค่ะ เพื่อนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> เพื่อนๆ อร่อยค่ะ อร่อย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้พี่เล็กจะมาตำปลานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อน อันนี้เป็นปลา ช่อน หน้าปลาแห้งของเรา หน้าปลาแห้งแท้ๆเนาะ หน้าปลาแห้งแท้ๆค่ะ เพื่อนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หน้าปลาแห้งนะคะ แต่ว่าของเราของพี่เล็กนี่จะใส่แต่ปลาอย่างเดียวนะคะ ไม่ปนมะพร้าว <laughs> อันนี้จะเคี่ยวนะคะเคี่ยวนะคะทำเป็นหน้าปลาแห้งนะคะ ทำเป็นหน้าปลาแห้ง วันนี้พี่เล็กก็อยากจะทานหน้าปลาแห้งเนาะ หน้าปลาแห้งกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่เล็กจะมาตำปลานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อน อันนี้เป็นปลาช่อน ตำให้มันแตกให้มัน นิ่มคล้ายกันกับ การทำหมูหย่องเนาะหมูหย่องเขาก็เอามาทุบเหมือนกันนะคะ เพื่อให้เกิดความฟูความนิ่มนะ หมูหย่องก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ พี่เล็กใช้วิธีโบราณนะคะ ย่างเสร็จแล้วเราก็มาตำกัน ค่ะให้มันเป็น จะรู้สึกว่ามันจะฟูๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ สังเกตเวลาเพื่อนๆไปทานนะ ขั้นตอนอันนี้ทำหน้าไว้หลายๆวันนะคะ เราก็เอามาทานได้เนาะ นะคะ หน้าปลาแห้งของเรา เดี๋ยวทำเสร็จก็อัปเดตให้ดูนะคะ หน้าปลาแห้งนะคะ แต่ว่าของเราของพี่เล็กนี่จะใส่แต่ปลาอย่างเดียวนะคะ ไม่ปนมะพร้าว <laughs> อันนี้จะ เคี่ยวนะคะเคี่ยวอยู่ทานได้เป็นอาทิตย์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่บ้านเรามีปลาเยอะนะคะ เอามาจากสุพรรณค่ะ เอามาจากสุพรรณนะคะ ตัวใหญ่ๆเลย <laughs> ปลาขอปลาเกลือนะคะ แล้วเราก็เอามา ขั้นตอนอันนี้ทำหน้าไว้หลายๆวันนะคะ เราก็เอามาทานได้เนาะ นะคะ หน้าปลาแห้งของเรา เดี๋ยวทำเสร็จก็อัปเดตให้ดูนะคะ นะคะ หรือว่าปลาขอที่ย่างแล้ว เราเอามาย่างให้หอมๆหอมปลาย่างนะคะ เราจะมาทำขนมกันเนาะอยู่ทานได้เป็นอาทิตย์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ หรือว่าปลาขอที่ย่างแล้ว เราเอามาย่างให้หอมๆหอมปลาย่างนะคะ เราจะมาทำขนมกันเนาะ ขั้นตอนอันนี้ทำหน้าไว้หลายๆวันนะคะ เราก็เอามาทานได้เนาะ นะคะ หน้าปลาแห้งของเรา สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่เล็กจะมาตำปลานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อน อันนี้เป็นปลาช่อน วันนี้เราก็ เมนูขนมหวานนะคะ <laughs> เป็นหน้าปลาแห้งค่ะ ขั้นตอนอันนี้ทำหน้าไว้หลายๆวันนะคะ เราก็เอามาทานได้เนาะ นะคะ หน้าปลาแห้งของเรา เราทำเป็นหน้าปลาแห้งเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆเห็น <laughs> เพราะว่าพี่เล็กทำเมื่อก่อนพี่เล็กเคยทำทานกันเนาะนะคะ ที่บ้านเรามีปลาเยอะนะคะ เอามาจากสุพรรณค่ะ เอามาจากสุพรรณนะคะ ตัวใหญ่ๆเลย <laughs> ปลาขอปลาเกลือนะคะ แล้วเราก็เอามา ขั้นตอนอันนี้ทำหน้าไว้หลายๆวันนะคะ เราก็เอามาทานได้เนาะ นะคะ หน้าปลาแห้งของเรา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่เล็กจะมาตำปลานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อน อันนี้เป็นปลาช่อนนะคะ เนี่ยค่ะ พี่เล็กใช้วิธีโบราณนะคะ ย่างเสร็จแล้วเราก็มาตำกัน เพื่อนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หน้าปลาแห้งของเราหน้าปลาแห้ง